สวัสดีครับแฟนๆทาง Facebook สุผู้สุคนนะครับ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันอีกแล้วครับหรั่งคนมักหมอลำนะครับ สำหรับ ผลงานที่ผ่านมาก็ มีเสียงตอบรับกลับมาพอสมควรนะครับ กดไลค์กันแบบสนั่นหวั่นไหวนะครับ จักเบิ่งบ่เบิ่งล่ะครับ สำหรับ อ้ายบ่แม่นเขา และมื้อนี้ก็เป็นอีกเพลงหนึ่งที่มีคนขอมาครับผม จะขอบ่ขอล่ะคิดว่านะครับ สำหรับผลงานเพลง บ่พร้อมแต่บ่แพ้ของอ้ายมนต์แคนแก่นคูน มื้อนี้ก็นักร้องก็ แบบว่าเพิ่งกลับจากเข้าค่ายครับ ก็บ่พร้อมคือกันแต่ก็สิบ่แพ้นะครับ เพื่อแฟนๆ สิได้ ฟังกันนะครับ เชิญรับชมรับฟังครับ ถ้าเป็นแผ่นดินไหว ของวัดใดตั้งหลายริกเตอร์ ใจมันสั่นเสมอในยามเห็นเธอควงมากับเขา คนที่มาทีหลัง แต่มีตังพร้อมดูแลเจ้า คนเตรียมเป็นแฟนเก่า คงสิเป็นอ้ายแม่นบ่ ฮักเฮาเริ่มสึกหรอบอกอ้ายซ้อมซอเมื่อเขามาไกล คำเคยบอกฮักหลายถูกเขาเอาใจล้างไปละนอ อยากถามเจ้าอีกสักครั้ง อ้ายเป็นผู้ผิดหวังแล้วบ่ เทียบฟอร์มแล้วเขาเป็น ต่อจะฮู้บ่อ้ายบ่อยากยอม ถึงอ้ายบ่พร้อมแต่ใจยังบ่ยอมแพ้ ขอเพียงฮักยังแน่วแน่ อ้ายบ่แค่ปัจจัยแวดล้อม หลายอย่างที่เอียงไปทางเขาขอแค่ฮักเขาเจ้ายังถนอม ถึงเสียเปรียบความพร้อมอ้ายสิบ่ยอมบ่ยอมทอดใจ ยอมรับว่าหวั่นไหวแต่ก็ทำได้แค่เพียงขอร้อง เขาพร้อมจะสนองแต่อ้ายยังต้องดิ้นรนอีกไกล อ้ายให้ได้แค่ความหวัง แต่เขามีตังให้ใส่ ฝากเป็นข้อสอบถามใจ จะยืนหยัดหรือว่ายินยอม ฝากเป็นข้อสอบถามใจ จะยืนหยัดหรือว่า ยินยอม ก็ม่วนบ่ม่วนแนวใดก็ติชมกันได้นะครับ เพราะว่ามื้อนี้ก็เพิ่งมาจับคอร์ดใส่นะครับ แต่เพลงก็ ม่วนนะครับของต้นฉบับเพิ่น แต่มื้อนี้มาเฮ็ดได้ส่ำนี้ก็ถ้าบ่ดีแนวใดก็ขอโทษหลายๆครับ เทื่อหน้าก็สิปรับปรุงหลายกว่านี้เพราะว่า สภาพร่างกายก็บ่ค่อยพร้อมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กันเด้อครับเด้อขอบคุณครับ